สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรา จะไปรับชมคลิปกันเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทางช่องทางชัชวาลสไตล์นะครับ ก็ได้มี โปรโมชั่นเสริมดีๆนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นของเครือข่าย truemoveH นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับทั้งสิ้น10 ตัวนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย truemoveH ตัวแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 878 ดอกจัน 3 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi ฟรีนะครับ 60 นาที เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 3 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม Wi-Fi ฟรี60 นาทีนะครับ หรือว่า 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เราก็ไปดูตัวที่ 2 กันเลยนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการแลกของ True นะครับ ID นั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 95 นะครับ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็น Free True ID นะครับ ก็จำนวนเน็ตนะครับ4จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 95 สี่เหลี่ยม Free True ID 4 นะครับจิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือน เราไปดูตัวที่ 3 กันนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 777 ดอกจัน 59 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 จิกนะครับ ใช้งานได้ 5 วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 59 สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน 5 จิกเล่นได้ 5 วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน103ดอกจัน8สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกใช้งานได้ 1 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน103ดอกจัน8สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน1จิกนะครับ เล่นได้ 1 วันนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่ 5 กันนะครับเพื่อนๆ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟ ตัวที่ 5 ให้เพื่อนๆกดดอกจัน103ดอกจัน10สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน103ดอกจัน10สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน1จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 วัน เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ 6 กันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่5จิกนะครับ ใช้งานได้ 5 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน5จิกใช้งานได้ 5 วัน โอเคครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ คือตัวที่ 7 นะครับ ตัวที่ 7 นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดดอกจัน935ดอกจัน98สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวนทั้งสิ้น2จิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน935ดอกจัน98สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน2จิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด เราไปดูตัวที่ 8 นะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวที่ 8 ของ ทรูมูฟ นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน88สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตจำนวน2จิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน935ดอกจัน88สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน2จิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ 9 กันนะครับ ตัวที่ 9 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน22นะครับ2ดอกจัน294สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับจำนวนทั้งสิ้น10จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 สัปดาห์หรือว่า 7 วันนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน222ดอกจัน294สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน10จิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายของวันนี้กันนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ของ truemoveH นะครับ ตัวที่ 10 นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดดอกจันนะครับ 95 นะครับ 935 นะครับ ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่ 10 จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือนหรือว่า 30 วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน 10 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริม อินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้ แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ